ครับสวัสดีครับวันนี้ก็พบกันอีกหนึ่ง อี พี นะฮะซึ่งวันนี้ลูกสาวใบบัวไม่ได้มาด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้เราเข้าเมืองครับก็คือเยาวราชซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าเรามาซื้อของเข้าร้านนะฮะเราจะไม่อยากไม่ออกไม่อยากออกไปไหนนะฮะซึ่งตอนนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเยาวราชตอนนี้ คนค่อนข้างน้อยมากเลยนะฮะตอนนี้เราก็รีบซื้อของเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ไปหาร้านที่ เราจะไปตะลอนกินนะฮะแต่ตอนนี้ครับ เรา ไปหาที่จอดรถก่อนดีกว่าครับไป เราก็มาตลอนที่ เยาวราชนะครับซึ่งวันนี้ครับเราจะมาร้านที่ถือว่าเปิดมานานนะครับนั่นก็คือ ร้าน ข้าวเสียโปนะฮะซึ่งบอกเลยว่าร้านเนี้ย สุดยอดมากเลยครับ สำหรับวันนี้ครับ เรามาลองเทสกันดีกว่าครับเราไปกันชิมอะไรข้างในไปเลยครับตามมา ตอนนี้เราก็มาถึงร้านที่ถือว่าเปิดมานานมากเลยนะครับเสี่ยโปนะฮะก็คือว่าเปิดมาประมาณ หกสิบ กว่าปีแล้วฮะก็เลยต้องบอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่สามนะครับที่ทำเกี่ยวกับข้าวเสี่ยโปก็ผมก็บอกว่าข้าวเสี่ยโปเนี่ยมันคืออะไรก็ต้องบอกเลยว่าก็มีหลายอย่างรวมกันเลยครับว่าจะเป็นพวกเครื่องในนะฮะแล้วก็หมูแดงมีเป็ดมีไข่หมูกรอบก็ถือว่ารวมเลยนะฮะรวมเลยก็เลยงงว่า
เป็น
เสี่ยโปและนี่คือแกงจืดฟักนะฮะน่ากินมากเลยตุ๋นมะนาวดองด้วยว้าวนะฮะนะครับแต่ตอนนี้เราลองมาชิมดูนะฮะว่าจะอร่อยขนาดไหนครับตอนนี้เราลองชิมกันเลยว่าจะอร่อยขนาดไหนไปครับผมครับตอนนี้เราก็มาชิมครับว่าเป็ดนะฮะที่ร้านนี้จะเป็นยังไงนะครับอืมเป็ดก็อร่อยดีครับใช้ได้ฟินนะฟินฮะกุนเชียงครับกุนเชียงอืมอร่อยมากนะฮะอร่อยอร่อยอยู่ครับดูครับนี่ก็เป็นเครื่องในนะครับอืมอร่อยอ่ะน้ำราดเขาอร่อยมากเลยนะครับถือว่าโอเคเลยเยี่ยมมากอร่อยอร่อยเลยครับดูครับหมูแดงหมูแดงหมูแดง
แกงจืด มะนาวดอง ชิ้นใหญ่มาก
อืมเฮ้ยอร่อยหมดเลย
อร่อยทุกอย่าง
ถือว่าสุดยอดมากเลยอร่อยอร่อยมากเลยหมูกรอบหมูกรอบติดฟันนะหมูกรอบติดฟันก็ถือว่าหมูกรอบอร่อยอยู่ผมติดฟันนะฮะชิมไข่เลยไข่อร่อยหมดถือว่าอร่อยมากเลยครับเป็นการผสมผสานหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาในจานจานเดียวนะครับข้าวเสียโปนะฮะยังไงต้องมาชิมให้ได้นะฮะต้องบอกเลยว่าเยาวราชมีของที่คุณต้องติดตามกินกันหลายๆอย่างมากตอนนี้เรามาลองชิมน้ำแกงซุปนะฮะโอ้โหฟักนะ อืม กลิ่นมะนาวดองนะครับ ใช้ได้เลย อร่อยมากถือว่า ใช้ได้เลยครับ ร้านจะดูแบบว่าธรรมดามากแต่ ขอบอกเลยว่า อร่อยจริงนะครับช่วงนี้ก็โควิดคนก็เลยอาจจะน้อยนิดนึงนะฮะก็เลยยังไงก็มาชิมร้านนี้ได้เลยนะฮะต้องบอกเลยว่าสุดยอดมากตอนนี้ ขอกินให้เต็มที่ก่อนดีกว่าครับมาเลย ก็ถือว่าอิ่มมากเลยครับกับข้าวเสียโปรนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่า หมูเห็ดเป็ดไก่ใส่มาหมดเลยนะฮะต้องบอกเลยว่าอร่อยจริงแล้วก็ ฟักนะครับมะนาวดองนะครับใส่ไก่ด้วยถือว่าอร่อยมากเลยครับสำหรับร้านนี้ก็ต้องบอกว่าเขามีทั้งข้าวหน้าเป็ดข้าวหมูกรอบข้าวหมูแดงนะฮะส่วนข้าวเสียโปรนี่คือเป็นการรวมทุกสิ่งทุกอย่างครับมาในจานจานเดียวนะฮะซึ่งบอกเลยครับว่า ร้านนี้ อร่อยมากเลย ขายในซอยเล็กๆนะครับแต่ขายมานานนะครับถึงหกสิบกว่าปีแล้วนะฮะนี่ก็เป็นเจนสามนะต้องบอกเลยว่าร้านนี้สุดยอดมากครับสำหรับคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่องต้าร์ตะลอนกินด้วยนะครับ สำหรับช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าเยาวราชเงียบมากเลยนะครับเพราะว่ากลัวโควิดกันฮะวันนี้แวะมาซื้อของที่เยาวราชก็เลย ได้มีโอกาสมาถ่ายถ้าเกิดคลิปต่อๆไปก็อาจจะอยู่บ้านทำกับข้าวกินเองครับสำหรับคลิปนี้ครับผมขอไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ